คดีหมอดูฮวงจุ้ยอ่ะลวงผู้เสียหายไปเอาเงินมาเป็นร้อยล้านบาทสุดท้ายถูกจับแล้วนะครับแล้วถามว่าเงินอยู่ไหนเงินที่ลวงไปเป็นร้อยล้านปรากฏว่าคุณผู้ชมครับไม่เหลือสักบาทเดียวครับเขาเอาไปทำอะไรเอาไปดูภาพที่กองปราบบุกเข้าไปจับกุมก่อนนะครับคุณผู้ชมครับสามารถจับกุมตัวนายธนวันหรือว่าตี่ลี่ฮวงจุ้ย ขณะที่เขาเดินทางมาที่บ้านลำลูกกาปทุมธานีนะครับคือก่อนหน้านี้ศาลอาญาอนุมัติหมายจับความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนและก็ฟอกเงินผู้เสียหายเนี่ยถ้าจำกันได้เข้าไปแจ้งความว่าถูกลวงให้ ซื้อวัตถุโบราณจะเสริมดวงมีโชคลาภชีวิตจะดีขึ้นทีนี้มี คนไปแจ้งความแล้วนะคุณผู้ชมนะ สี่ถึงสิบ พฤศจิกายนเนี่ยมีผู้เสียหาย หกสิบเจ็ด คน เงินที่เสียไปเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดล้านบาท คือเยอะมากคุณผู้ชมครับตำรวจก็นำตี่ลี่ฮวงจุ้ยเนี่ยมาสอบปากคำที่กองปราบนะครับเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและก็อ้างว่าที่หายไปเนี่ยไม่ได้หลบหนีออกนอกประเทศนะแต่ทีนี้เนี่ยพอให้การแบบนี้ตำรวจบอกไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าจริงๆเนี่ยตำรวจสะกดรอยสะกดรอยอยู่นะครับแล้วก็ไปพบว่าวนเวียนอยู่แถวแถวชายแดนถามว่าเงินที่ลวงจากผู้เสียหายไปนับร้อยล้านบาทอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าแทบไม่เหลือแล้วครับตามข้อมูลก็คือถูกนำไปใช้เล่นการพนันส่วนรถหรูที่ยึดมาได้ก่อนหน้านี้พบว่าเจ้าตัวเนี่ยใช้วิธีการเช่าครับเช่ามาแล้วก็จ่ายเป็นค่าเช่าเดือนละล้านส่วนทรัพย์สินอื่นๆอยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
ค่ะซึ่งพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันนะคะกรณีนี้แม้จะเป็นเรื่องของความเชื่อ
มูลนะครับว่า การที่ไอของการส่งไปที่ ดี เอสไอ เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ
แต่พฤติการเข้าข่ายฉ้อโกงและทุกคนมีหลักฐานการโอนเงินแล้วไม่ได้ของอันนี้ชัดเจนปรากฏว่าทีนี้พอมีการจับกุมตี่ลี่ฮวงจุ้ยไปมาดามฮวงจุ้ย
เป็นกฎหมายคดีพิเศษ มาตรายี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งนะครับ เราไม่ใช่ไม่ได้ใช้ดุลพินิจในการส่งหรือไม่ส่งนะครับ กฎหมายที่ทางเป็นกฎหมายพิเศษของทาง ดี เอสไอ เนี่ยเขาบอกว่า
ซึ่งเป็นพี่สาว
ใช่
ถ้า
พร้อมกับคุณ
ค่ะ
คดีเข้าหลักเกณฑ์
พ่อออกมาระบุนะคะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องการฉ้อโกงประชาชน
คดีพิเศษ นะครับ จะต้องส่งไปให้ ดีเอส ไอเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเราไม่ส่ง
มาดามฮวงจุ้ยอ่ะพูดทั้งน้ำตาเลย
การสอบสวนก็จะ
ครับ
บอกว่าเธอกับน้องชายเป็นทายาทรุ่นที่สิบห้าที่ศึกษาศาสตร์ฮวงจุ้ยมาจากคุณพ่อซึ่งมีการสืบทอดศาสตร์ด้านนี้ต่อๆกันมาอย่างถูกต้องแต่ตัวเธอเองกับน้องชายเนี่ยมุมมองการทำงานไม่ตรงกันจึงไม่ได้ทำบริษัทร่วมกันนะคะ
ไม่ชอบนะครับ
ส่วนการนำเข้าสิงคู่ของบริษัทมาดามฮวงจุ้ยที่เธอทำนะคะ ก็ยืนยันว่าถูกต้องตามกฎหมาย มีใบนำเข้าจากประเทศจีน มีของจัดส่ง ไม่เคยมีปัญหาเหมือนกรณีของน้องชาย ส่วนพิธีพระผงกระดูกผี อันนี้ยอมรับเลยนะคะว่าไม่มีในศาสตร์ที่บรรพบุรุษเนี่ยสอนกันมา
อ่า ครับ
ทุกคนในครอบครัวตกใจมากที่รู้ว่าน้องชายไปสร้างความเสียหายให้คนอื่น โดยเฉพาะคุณพ่อค่ะ นั่งร้องไห้ตลอดเวลามาดามฮวงจุ้ยนะคะ บอกว่าหลังจากนี้ครอบครัวยินดีจะให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีทุกอย่าง คนทำผิดก็ย่อมต้องรับผิดค่ะ
คือตอนนี้สภาพจิตใจครอบครัวคือแย่มากๆจริงๆ สิ่งที่ต่างๆที่ผ่านมา ทางบ้านไม่ได้รับรู้เลยว่าออสไปทำอะไรมาบ้าง ตอนนี้ ทุกอย่างมันเปิดเผยหมดแล้ว ออสก็ต้องยอมรับ ความเป็นจริง แล้วก็ให้ทุกอย่างดำเนินการตามกฎหมาย
ทีนี้คุณผู้ชมครับหลังจากแถลงข่าวเสร็จมาดามฮวงจุ้ยเนี่ยก็ไปเยี่ยมน้องชายที่กองปราบนะครับแล้วก็เข้าไปให้ปากคำกับตำรวจ เธอบอกว่าเธอกับครอบครัวยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่เพื่อให้กระบวนการทางกฎหมายเนี่ยเป็นไปอย่างยุติธรรมและก็ฝากไปถึงน้องชายทำผิดก็ต้องรับผิดไม่ต้องห่วงเรื่องของลูกกับภรรยาเธอในฐานะพี่สาวจะดูแลแทนทั้งหมดให้พร้อมกันนี้ก็แสดงความเสียใจและก็ขอโทษผู้เสียหายทั้งหมดด้วยนะครับ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ